จุลงไป เออว่า มื้ออื่นเราบ่รู้ดอกครับพี่น้องว่ามื้ออื่นสิเป็นจั่งใดนะครับ อดีตเราก็กลับไปแก้ไขบ่ได้นะ แต่ปัจจุบันนี่ครับที่เราสิสิต้องใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบันนี่แหละมันสิเฮ็ดให้เราเดินหน้า แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ ก็มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับวันเสาร์ก็สวัสดีครับพี่น้องซุผู้ซุคน ผมก็สิพามาเฮ็ดเนื้อสเต็กนะครับมื้อนี้ เป็นสเต็กย่างนะ จริงๆผมว่าสิไปเอาเนื้องัว อยู่เคียงนั่นล่ะไปเคียงใดเขาเจ้าก็บ่เปิดนะครับก็เลยไปได้ เป็นเนื้อสเต็กที่เขาเฮ็ดสำเร็จรูปแล้วนะวัสดุก็คือเป็นน้ำมันบักกอกเป็นเกลือหิมาลัยพริกไทยดำอันนี้คือหมักเรียบร้อย เอาเข้าย่างได้เลยนะครับเนาะ ย่างได้เลยนะครับ เห็นไหมเป็น ก่อนเด้อเขาก็มีน้ำมันมะกอก ครับ ใช้เอ่อการย่างข้างละหนึ่งนาทีจับเวลาเลยนะครับ ครบนาทีหนึ่งเราก็พลิกออก นะครับ เดี๋ยวบ่ต้องย่างโดนนะครับ มาพอครับพ่อบ้านพาชิมคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้เป็นเมนู เนื้อครับ เนื้อสเต็กนะครับสเต็กย่างนะครับ ว่าสิไปหาเนื้อบ้านเฮาล่ะบ่มีก็เลยได้ไปได้เนื้อไอ้ อยู่อยู่นำห้างมาเฮ็ดนะครับมา มื้อนี้พาพี่พาน้องมาซิมนะมื้อนี้บ่เว้าหลายเนาะครับมื้อนี้จัดเลยหิวข้าวแล้วสวยแล้วนะครับเนาะ แซ่บๆนำกันเลยนะครับมา นี่ครับอันนี้บ่ต้องย่างสุกคักเด้อครับ เขาสิย่างประมาณนี้เนาะครับ กินกับแจ่วลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ลองเบิ่งก่อน อืม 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 แซ่บอยู่พี่น้อง โอ้เข้ากันดีเว้ย เข้าท่าอยู่เนื้อบ้านเขา ครับ อืม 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 กินไปคุยไปนะครับ ตามสไตล์พ่อบ้านพาซิมครับพี่น้อง มาเนี่ย ตอนยังไงเลย อ๋อ อืม หอม หอมพริกไทย ถั่ว ผัก เนื้อครับ อืม มันสิเหนียวๆจักหน่อยนะครับเพราะว่า เพิ่นหยังล่ะ เนื้องัวเนาะแฮ่งได้ก็เหนียวครับคันถ้าไม่สุกนี่เหนียวโลดอันนี้ก็ญ้อนเขาเจ้ากินดิบนี่นะครับ ห่อ ห่อเบิดซุแนวผัก นะครับห่อจั่งซี้ นี่ จุลงไป แต่เนื้อของเขาเจ้า ข้อดีคือ มันเหนียวคือเนื้อบ้านเราเนาะ ก็เลยแซ่บ ครับ อืม อืมส่วนสงสัยว่ามื้อนี้ผมคือบ่บอก หิวข้าวครับ สวยแล้ว กินอย่างเดียวมื้อนี้ หน้าบ้านนะครับกินหน้าบ้านสดๆเลยครับ เด็กน้อยไปกินนำ ถั่วนำนี่ครับ ใส่จั่งซี้ครับเข้าไป เราต้องกินจั่งซี้จั่งลูกทุ่ง อืม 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 ฝนริน ฝนรินบรรยากาศดีครับพี่น้อง